สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการแนะนำทริควิธีการใช้งานในแอปพลิเคชันต่างๆกันนะครับ ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน ฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งของ Line กันนะครับ คือจะเป็นการตั้งค่า Line ให้แสดงสติกเกอร์ตามคำที่เรากำลังพิมพ์อยู่กันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้เราเข้ามายังแอปพลิเคชัน Line ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามายังแอปพลิเคชัน Line กันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปยัง Setting กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนเป็นรูปฟันเฟืองขวามือนะครับ เมื่อเข้ามายัง Setting แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังเมนูสติกเกอร์กันนะครับ เมื่อเราเข้ามายังในเมนูสติกเกอร์กันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังเมนู Display Suggestion กันนะครับ และเมื่อเราเข้ามายังเมนู Display Suggestion เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราทำการติ๊กเครื่องหมายถูกหลังเมนูนะครับ เมื่อติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการให้เราทำการโหลดภาษาเพิ่มเข้าไปนะครับ โดยที่เราทำการคลิกไปที่ Language กันนะครับ เมื่อเราคลิกมาที่ Language เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการโหลดภาษาที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะโหลดที่เป็นภาษาไทยกันนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ การเพิ่มภาษาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีอยู่ 2 ภาษานะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับ โดยที่เราเข้าไปยังไลน์ของเรานะครับ แล้วให้เราทดลองพิมพ์ภาษาอังกฤษกันนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์โชว์ขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการทดสอบในภาษาไทยกันนะครับ เมื่อเราพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์แสดงตามคำที่เราพูดออกมากันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ